มาโขลกเครื่องแกงหัวปลีกัน เกลือป่นจ้า พริกแห้ง แล้วก็มาโขลก โขลกประมาณนี้แล้วก็ใส่หอมแดง กระเทียม ก็โขลกประมาณนี้แล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็โขลกให้เข้ากัน ปลาร้าสักหน่อย ทีนี้ก็มาแกงกันเอาหม้อตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดกับน้ำมัน พริกแกงผัดกับน้ำมันให้หอมเลย หอมดีแล้วก็ใส่หมูสับ เอาหมูสับลงไปผัด เฮ้ย ความอร่อยเริ่มมา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครก ตีหมูให้แตกๆ เติมน้ำนิดหน่อย รอเดือด เดือดแล้วเราก็มาปรุงกัน น้ำปลาก่อนเลย ผงนัวสักหน่อย ผงนัว คนให้เข้ากันแล้วก็มาชิมกันก่อนเลย รสชาติโดน เสร็จแล้วก็ใส่หัวปลี หัวปลีพี่ติ๊กหั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาวไว้มันก็เลยขาว มันจะไม่ดำ ใส่หัวปลีลงไปเลย คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้เขาสุกสักหน่อย หัวปลีสุกแล้ว มาคนอีกทีนึง พี่ติ๊กก็จะใส่ใบชะพู ใบชะพูพี่ติ๊กก็ฉีกๆใส่ไปเลย มีอะไรก็ใส่เข้าไป ยอดชะอมนิดนึง ได้มา 2-3 ยอด แล้วก็มะเขือเทศ เสร็จแล้วจ้า มาจ้า มาจ้า แกงหัวปลี ไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไร ก็แกงหัวปลีมั่วๆไปเนาะ แต่กินแล้วก็อร่อยใช้ได้อยู่จ้า มามามา เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แต่อร่อยอยู่นะ